ได้ได้เด้อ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 ปาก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  เป็นอันว่าว่าเพคะ
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยเนาะ
สายนี้โคตรมัน
มันจะได้ยินเหมือนใครมาก็ไม่รู้เจ้าพี่
เจ้าก็ต้องออกไปต้อนรับหน่อยสิจันเทวี
เหรอผมฉันชื่อจันเทวีใช่ไหม
เล่นมาตั้งนานลืมชื่อตัวเองแล้วกี่งานแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเจ๊เจ๊
ว่าไง ที่ไหนบอกไม่เห็น อะไรจะไม่เลยจะผิดอะไรจะไม่ได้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 อะไรนะจะตอบแบบนี้แบบนี้อะไรกันนะพี่ของมันนี้นี่นะกินถูกแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบนี้ พูดเลยนะ
โอ๊ย แม่ตอแหลไม่มีเสาร์อาทิตย์เลย
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะเขาจับหัวชนกัน มันอยากถีบแหละแต่มันทำไม่ได้ เจ้าพี่เพื่อนของฉันมาแบบคะ เพื่อน
เฮ้ย ถวายบังคมหนุ่มโจ้คาสัน
เล่นยังไงให้เด็กไปแซวนะไอ้ตาโจ้
แหมวันนี้ถุงเท้าตึงเปียะ
จะไม่ตึงได้ยังไงเราแฟนคลับก็ซื้อมาตั้งสิบกว่าโล
happy happy นะคะลุง
ตอนนี้ถุงเท้าเขาไม่ย่นแล้ว
อะไรย่นเหรอคะ
น่า
ตัวใครตัวมันนะคะลุงขา
ตอนนี้เขาซื้อถุงเท้ากันให้หมดแล้วมีใครจะพาลุงไปฉี่หน้าไหมคะ น่าจะไปร้อยใหม่ก็ได้สักกระสอบหนึ่ง
ต่อหน้าประชาชน
นี่
จะดีไหมถ้าข้าพเจ้าจะถีบเมียตกลงไปข้างล่าง
ฉันหยอก
พี่ให้รู้นะเอาไหม เอาไหมเนี่ย
ถูกอกถูกใจ
เอานะ
ไม่มีใครปกป้องหนูเลยสักคนหนึ่ง อยากดู
อยากดู
พี่ เจ้าพี่ต้องใจแข็งไว้นะพี่ค่ะอย่าไปใช้ออกไม่ได้
พี่จะถีบเจ้าด้วยข้างซ้ายที่พี่ถนัด
มันกาเต็มเลยนะน่ะอีหนู
หยอกหยอกหยอก
อีหนู
ถวายบังคมไหมคะเสด็จแม่
อีหวานใช่ไหมเนี่ย
หม่อมฉันยี่หวาเองไหมคะ
โอ้เจ้าพี่
เสด็จแม่เสด็จพ่อไหมคะจะทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะไหมคะหม่อมฉันยี่หวาจะรอแล้วอีกรอแล้วรอแล้วเพราะฉะนั้นเสด็จพี่มัสวินก็ยังไม่ยกกำพันหมากอีกหม่อมฉันทนไม่ได้แล้วไหมคะเป็นทีนะถ้ารออย่างนี้อยากได้ขึ้นมาดีไม่ต้องมีผัวกันหรอกไหมคะเสด็จพ่อ
คือพ่อ มัสวิน เขา โอ้ย
ไม่มองหน้าทรงเขามองแต่นม
ใส่ขนาดนี้ ไม่เอาหัวออกมา
ขอเดชะพระอาญาเป็นสำคัญบัดนี้องค์มัสวินเสด็จกลับมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เออมัสวินมาสักทีพ่อได้เบาใจ
โอ้โห
ยี่สิบนี้วันเกิดใครนะ
โอ้โหรู้วันเกิดกันด้วยเว้ยเฮ้ย แม่เว้ย
อยากเป่าเทียนอยากเป่าเทียน
มึงเป่าให้ดับแล้วกันเทียนกูเทียนพรรษาเป่าให้หมดแล้วกัน
มึงไม่รู้อะไรหรอกเติ้ลว่ากูงาบได้แค่คำเดียวเลย
เออ ได้ข่าวว่า องค์สมเด็จพระราชบิดาให้เราขึ้นเฝ้าไม่เห็นมีอะไร อ๋อจ้ะไม่เห็นมีใครมาต้อนรับ ต้องรอไปก่อน
ยี่หวา
เพคะ
มัสวินเขาเดินทางมา
อย่า
ลูกเดินทางไปต้อนรับหน่อยสิลูก
เพคะ
นี่มึงจะรับทุกฉากเลยใช่ไหม อืมขอบคุณครับ
เติ้ล
หน้าตาฮะ
พี่ภาวนาแล้วนะ
ว่า
คุยกับสารข้างหลังแล้ว
คุยว่า
บอกว่าวันนี้ขอให้รางวัลดีเหมือนเอวด้วยเถอะ
นี่ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์หญิง
เสด็จพี่
ขอเดชะเก้ากระหม่อมไม่อยากหันหน้าไป อ๋อ
นี่ของใครนะ
เนี่ยนะเหรอที่เขาบอกโคราชมีเขาใหญ่อะ ใหญ่จริงด้วย
ไม่ได้มีแค่เขาใหญ่นะ
อะไรอะ
มีถ้ำนางนอนด้วย สนใจมุดถ้ำมาเปล่า
เป็นสิริมงคลเออนี่
ครับ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบวันเกิดหนูใช่ไหม
ทำไมหนูทำไมอ่ะ
ไม่อยากขออะไรเลย
หนูจะเอาอะไร
หนูเคยฟังใน TikTok อะที่แกร้องก่อนแกร้องให้ฉันฟังได้ไหม
ก่อนอะไรคะ
ไอเนี่ยไอกราบคนดูที่มาบรรดาพ่อแม่อะไรแกร้องให้ฉันฟังหน่อยสิ
จริงเหรอ
ใน TikTok ฉันอยากฟัง
อ๋อกราบคนดูที่มา และบรรดาพ่อแม่ ถ้าชาตินี้โตแล้วออกแล้ว
<laughs> นี่ แล้วแล้วยาวไปเอาเอาแล้วสั้นๆหน่อยมันมันยาวกว่าพี่
อะไรอ่ะ
หมายถึงแล้วน้องอ่ะ
แล้วแล้วก็ให้แล้วไปเถอะ
อืมจะมาแล้วแล้วแล้วไม่ได้สิ
อะไร จะมาจับมืออะไร
พี่ขวัญ พี่ขวัญ
ครับ
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรจะขออะไร
โอ้ย เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
อะไรอ่ะ
นี่ถ้าเกิดกูเข้าไปกูจะหาทางออกเจอไหมเนี่ย
แหมปะกุดมอยหม่อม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 กุดมอยกุดมอยหม่อมหม่อม
ไม่ไหวแล้วกูขอโทษไอ้เติ้ล ก็มึงบอกมัมมัมได้
เราเป็นสุภาพบุรุษไอ้เติ้ลพูดอะไรนะ
ไปไหมคะเสด็จพี่
ได้เลย
ไหนๆก็มาถึงแล้วมาไปค่ะ
พระเจ้าค่ะ เออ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 เอ ย
แม่มึงบวชเหรอ
ไอ้เติ้ล
ใครบวช
ยี่หวา
ฮะ
เพคะ
นี่ไม่ใช่มัสวิน
ไอ้นี่ใครอ่ะ
ขี้ข้ามัสวิน
โอ้
เออ
ไอ้ตาซับ
ชั่วอ้าว ไอ้ไอ้เติ้ล
อะไรอ่ะ
เขาเป็นผู้หญิงมึงไปรังแกเขาได้ยังไงเนี่ย
มึงมาตบก้าวหม่อมทำไมอ่ะ
สู้คน
ขอได้ด้วย เออคือเดชะเก้าหม่อมไม่ใช่มัสวินแต่ว่ามัสวินกำลังมาด้วยมัสวิน
องค์ราชบุตรมัสวินเสด็จแล
กำลังมา อยู่ข้างโน้นอยู่ฝั่งโน้น
ไปตามมา
้ว โอ้โห
หัวหลีเฉียงเฉียง หมังโฉคง อีเหลือติ้งหยังปังโซชิงหมาสีเหลิงสีโชคัง เฮ้ย สี สีหมาสีแม่มึง เป็นภาษาญี่ปุ่นไอ้ภาษาจีน คารวะห้องเช่า
ขยันลงทุนซะด้วย
จูล่งจูล่ง
ฮะ
เฮ้ยอ่าหัวหน้าหัวหน้าประกาศบอกหัวหน้าด้วย
ครับผม
ว่า
เมื่อไหร่จะเลิกเล่นเรื่องนี้กูไม่มีเงินชื่อสุดเลย
เออวันนี้แต่งอะไรนะ
จูล่ง
จูล่งหรือจูเล็ก
จูล่งเขามีทวนแต่กูไม่มีทวนมีแต่โกโค
มึงไปหักสุ่มสี่สุ่มห้าของศาลข้างหลังโรงลิเกเปล่า
ยี่เนี่ยจะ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 
เติ้ล
นี่จะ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 
เติ้ล
จะ
เติ้ล
โอ้โหพอดีเลยกินเบียร์ขอปลาเค็มเป็นแก้ม
อันนี้มันไม่ใช่เบียร์ไอ้ใบใหญ่อันนี้มันคือโสมตังกุยจับ
รางวัลคงไม่อยู่กับกูแล้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขยันนะมึงเนี่ย
เติ้ลเติ้ล
ฮะ
แม่เรียก
ใช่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 
จ้าขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้
วันวันหนึ่ง
เนี่ยถ้า
กูหนีก่อน
ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงขับรถออกไปแล้วเจอรถขาวๆจอดอ่ะไม่ใช่รถใครนะ
ทำไม รถใครพี่
กูจอดนอนเองข้างทางคงกลับบ้านไม่ไหวขอบคุณมากนะแม่นะ
โอ้โห รถพยาบาล
อะไรแม่
วาสนาหมาน้อย
อ๋อครับสุขสันต์วันเกิดจ๋าอ๋อได้จ้าแม่จ๋ารอแป๊บนึงนะจ๊ะ อืมขอบคุณมาก และเบียร์แกก็ดีนะไม่ชงไม่แช่ขมมาเชียร์ ขอบคุณมากนะแม่นะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาตายมึงตายลุกไม่ได้
ฮะ ขอบคุณมากนะครับ
เสด็จพี่ แน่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  ทำตาละหอย ละสายตาเศร้าไส้ มองแต่หอยกูนี่แหละ
หาว่า นั่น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 แน่ ทำตาหวานฉ่ำ อาจ้องมองล่วงละ มองแต่หำกูแหละ
อันเน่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  ทำตาห เหี่ยว จ้องมองล้อเลี้ยว มองแต่น้ำเงี้ยวไปเลย
พวกนี้นี่ เสด็จพี่
เอ่อขอเดชะองค์หญิงต้องคุยภาษาจีนกับเขาไม่ใช่เขามาจากเมืองจีน
ชี้เชียวชอ ไม่นะชิบะ
ฮะอะไรแม่ใหญ่
เดี๋ยวคนจีนบ้านไหนพูดไม่ใหญ่วะ
มามาแม่ แกใช่ไหมที่ออกรถให้ไอ้สาม เอาแม่จ๋าหนูหนูต้องลงไปเหรอ โอ้ยตายแล้วเนี่ยลิเกชาเพราะพวกแกเนี่ยแหละ ครับแม่แม่พอแล้วแม่เพราะว่าผมต้องขับรถครับ ขอบขอบคุณแม่จ๋า
นั่นท่านอ๋องหรือเซียนบอสไก่อะ
โอ้ย มึงชอบจริงๆนะรุ่นเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่ใหญ่แกไปหิวไปโหยกันไหนมาวะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
กูยังไม่ทันหอมเลยยืนเกม
แล้วมึงรู้ไหมนั่นใครมึงรู้ไหมใคร
ใครอ่ะ
นั่นน่ะเมียพี่โยเขา
เอา
เมียเจ้าของร้าน
เอาคุณแม่จ๋า โอ้โหพี่โยกูหมดสภาพทางเพศนี่ฮะ
อ้าว วันวันนี้เราเล่นเรื่องอะไรนะ
เล่นเรื่องอ่าดำดง
อ้าวตือโป๊ยไก่มาไงวะ
ฮะ มันใช้ตือป้อยไก่กันไหนนี่มันน้องสามเรา
อะไร
ครับว่าทำไมให้ลำละลำลายกันถึง
อ้าวไม่ดีเหรอ
ดีเหมือนกันจ้ะ
ให้ก็ดีแล้ว
ขอบคุณเด้อพี่ทำไมเมตตาฉันอย่างนี้
อย่างนี้นะ
มึงนี่
ก็จ้างอะไรหวางมัวโพด ให้แต่ละอย่างคุณนพแพมเพิร์ดอย่างนั้นกระเช่าอย่างนั้น
เหมือนคนติดเตียงเหมือนกันนะมึงอะ
ไม่ต้อนรับมึงแล้ว
ว้า
ไม่พอไปกินเลย
ว่า
อันนี้นี่เขาชอบเราหรือว่า
ไม่ใช่ฟาบาทอันนี้ไม่ใช่อ่าฟาบาท อ่าฟาบาทกูไปทางไหน
อยู่นี่
หาหาอะไรอ่ะ
นู้นอยู่ข้างบนนู้น
นั่งตังมองอยู่นี่นี่
กวนอู ท่านกวนอูมีอะไรบอกจูลง
กูเกลียดมึงจังเลย
เออ พร้อมด้วยข้าเล่าปีขอคารวะท่านกวนตีน เออกวนอูกวนอูกวนอู
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระบิดา
มัสวี
ตอนนี้ลูกกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้ารู้หรือไม่ว่าบัดเดี๋ยวนี้ พระคู่มั่นที่พ่อมั่นหมายเขาไว้ให้ตั้งแต่เด็กเขาเดินทางมาถึงแล้วลูก
มีคู่มั่น
ลูกมีคู่มั่น
แต่ว่าเออ ลูกไม่อยากแต่งงานนะพระเจ้าค่ะพระบิดา
ถึงลูกจะไม่อยากแต่งงานยังไงลูกก็ต้องรักษาหน้าพ่อไว้
เออ
เดี๋ยวเราจะช่วยกันปฏิเสธนางเพราะว่าพ่อเองก็ไม่ค่อยเข้าตาผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน เออเปล่าเปล่าจ้าเปล่า
ลูกมีคนรักอยู่แล้วนะพระเจ้าค่ะ
พ่อรู้ถ้าลูกมีคนรักลูกรักใครพ่อก็รักด้วย ยี่หวา
อ่าตอนไหน บอกเลย
ยี่ ยี่หวา
เพคะ
อายี่หวาต้องเรียกดังๆเพราะยี่หวาเป็นคนหีลัง
ไอ้
แปลว่าอะไรเนี่ย
อะไร
ภาษาจีนหีลังนี่แปลว่าหูตึง
อ๋อ
หีลังภาษาจีนหูตึง
ถ้าเกิดหูไม่ตึง
หีไม่ล้างอ่ะ
อ้าวแล้วถ้าตึงบ้างไม่ตึงบ้างอะ
หีหน้าอีกไม่ได้ เขาห้ามกูด่ามึงอีกแล้ว
มันก็ต้องล้างบ้างไม่ล้างบ้าง
เดี๋ยวเราเอาไปฝากท่านกวนอู
ยี่หวา
เพคะ
พระคู่มั่นของเจ้านั่งอยู่ตรงนี้แล้ว มาสวินทำความรู้จักกับน้องยี่หวาพระคู่มั่นของเจ้าซะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จ
ว้าว
เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ ดูน่ารักเหลือเกินแต่มันมีนิดเดียว แต่พอมากับเธอเท่านั้นเชียว ตัวฉันเต็มบอกว่าโอ้โห
เฮ้ย
เล็กจัง
เฮ้ย ไม่จริงไม่จริงอันนี้กูขอเถียงเลย
ทำไม
เมื่อกี้ไปเยี่ยวด้วยกัน
เป็นไร
ตอนกูไปเยี่ยวนกกระจิบบินมาจิ๊บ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  พอกูออกเท่านั้นแหละพี่นุไปเยี่ยวต่อกู
ได้ยังไง
นกกระจิบบินไปนกฮูกบินมาโอ้ โห
ใช่ไหมนะแต่อย่าไปนอนเดอรีสอร์ทนาวาแกน
ทำไมอะ
กูไปเยี่ยแล้วนกพิราบร้อง
ร้องว่า
พอกูยืนเยี่ยมันแล้ว
นกพิราบร้องเหรอไม่ได้ตกใจหรือว่ามันมันทำไมวะ
แต่แต่ถ้าใครมาดูสองคืนอ่าพี่ชายผมเจ้าของนาวาแกนให้นอนฟรีครับสองคืน
เออ จริงเหรอ
ไม่มีหนู ไม่มีแมงสาบ
เออ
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 ครับนอนดีนอนสบายเตียงไม่แข็ง
เออ
เออ
ดีดีดี
จ้ะ
เอาแค่นี้เหรอ
แค่นี้เลยเหรอ
โอ้โปรโมทเขา
พระบิดา แต่ว่า ลูกยังไม่อยากจะแต่งงาน งั้นการครั้งนี้ลูกทูลขอพระบิดาทูลขอออกประพาสป่าสามเดือนพระเจ้าค่ะ
ประพาสป่าสามเดือน เสร็จพ่อเสร็จแม่ไปค่ะ
ว่ายังไงยี่หวา
เสด็จพี่จะมาพาดป่าหม่อมฉันไม่ว่าแต่หม่อมฉันมีหวาขอไปด้วยไหมคะ
ไม่ได้
ได้
ให้ไปไม่ได้นะพระเจ้าค่ะพระบิดา
ยี่หวา
เพคะ
การเดินทางไปป่านะมันระกำลำบากหนูทนได้เหรอลูก
ไม่เป็นไรเพคะเสด็จพ่อหม่อมฉันมีหวาทนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพคะ
นอนกลางดินกินกลางทรายได้หรือ
ได้เพคะ
แล้วการเดินทางไปนะมันไกลโขเขาจะต้องขี่ม้าไปลูกเคยขี่เหรอลูก
จะขี่อะไรหม่อมฉันก็ขี่ได้หมดไปค่ะเสด็จพ่อ
ม้าน่ะมันเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ร่างใหญ่
แหมไม่กลัวหรอก
ขอเดชะที่จะไปครั้งนี้ไปป่าละเมาะใช่ไหมพี่คะ
ไอ้ตั้น
พระเจ้าค่ะ
ลูกกูไปป่าเฉยๆไม่ได้ไปป่าละเมาะ
อ๋อขอเดชะเหมือนไฟป่าจะคอกไว้ไม้ไหม้หมดเลย
ป่าละเมาะอะไร
ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะไปยี่หวาอยากไปใช่ไหมลูก
เพคะ
ไอ้ตั้นตะป้อ
เจ้าค่ะ
ติดตามดูแลรักษาลูกให้ดีกลับมาจากสามเดือนจะจัดพิธีแต่งงานให้
รับด้วยเกล้าพระยาพระองค์ท่าน
พระเจ้าค่ะ
เพคะเสด็จแม่
ขอให้พระองค์ทรงพระคนขอบคุณ
โอเคเพคะ
ถ้าหากว่าประธานแม่สีสุขจากมหาอภาพคาเมพีมณีวงศ์ เนี่ยถามจริง เคยมีใครบอกไหมว่ารำคาญเนี่ย
แอปทำไม
เคยมีใครพูดกับมึงไหมว่ารำคาญเนี่ย
ฮะ
เคยมีใครพูดไหม
ไม่มีนอกจากมึง
อ๋อ
ยี่หวา
จบ
ครั้งนี้เจ้าจะไปกับพี่ใช่ไหม
หม่อมฉันจะไปด้วยเพคะ
ถ้าเจ้าขึ้นมาพี่ได้พี่จะยอมให้เจ้าไปกับพี่ด้วย
ได้เพคะเสด็จพี่
ไป
เอาแล้ว
เอา
ทหารส่งมา
รอชม
สบายใจกูละ